สวัสดีครับนะพบกับผมเซเบอร์อีกแล้วนะครับผมนะวันนี้นะครับผมมีรถกระบะนะครับมีหนึ่งคันมานำเสนอลูกค้าเป็นแคปเกียร์ manual ยกสูงนะลูกค้าและที่สำคัญปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยเราเรียกมาเพียงแค่หลักหมื่นเท่านั้นเองแล้วที่สำคัญมากับออปชั่นครบๆและได้นะครับในส่วนของล้อแม็กเต็มชุดมาให้แบบนี้เลยนะครับนะก่อนมาชมคลิปเต็มนะครับผมเซเบิร์นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับกดคอมเมนต์นะครับเพื่อดัน engagement ของตัวคลิปนะครับให้ไปขึ้นในหน้าบ้านแดงของลูกค้าท่านอื่นๆด้วยนะครับผมนะ อ่ะนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าคันนี้เป็นรุ่นอะไรนะครับคันนี้นะครับเป็นในส่วนของ Toyota Revo นะลูกค้า สองจุดสี่ ตัว Mid นะครับผมนะ Smart Cab Prerunner นะครับยกสูงเกียร์ manual ลูกค้าปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะครับราคาอยู่เพียงแค่ ห้าแสนเก้าพัน บาทลูกค้าเครดิตผ่อนเครดิตฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพัน นะผมบอกเลยว่าราคาโคตรดีเลยนะครับนะใครหาอยู่ไม่ควรพลาดเลยพี่เลขไปเพียงแค่เก้าเลขไมล์แค่ แปดหมื่นเก้าพัน โลลูกค้ามาพร้อมหน้าใหม่นะครับหน้าหมูป่าแบบนี้เลยนะครับมาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daytime ไฟตัดหมอกมีให้ครบเลยลูกค้านะสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับแต่ที่สำคัญได้ตัวรถสีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ล้อแม็กนะลูกค้าได้ล้อแม็กนะครับลายเลนโซ่นะครับนะขอบ ยี่สิบ สวยๆแบบนี้เลยนะครับลูกค้านะช่วงล่างนะครับเดิมๆจากโรงงานสภาพสวยๆแบบนี้เลยลูกค้านะมาพร้อมบันไดด้านข้างนะครับสีดำนะครับนะไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับกระจกมองข้างนะครับปรับพับไฟฟ้านะลูกค้าพร้อมไฟเลี้ยวตัวนะครับมีครอบกระจกโครเมียมมาให้ด้วยนะครับมือเปิดประตูนะครับเป็นแบบโครเมียมนะลูกค้านะสภาพสวยๆเลยนะครับด้านในนะครับได้เบาะหนังเบาะผ้านะครับสีดำตัดด้วยด้ายสีขาวสภาพสวยๆแบบนี้เลยลูกค้านะครับนะ สภาพสวยๆเลยนะครับนะมาพร้อมกับตัวโครงสร้างนะครับเกรด A นะครับนะรับประกันโครงสร้างเหมือนเดิมนะครับไม่เปลี่ยนแปลงนะครับนะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ สภาพนะครับประตูนะครับสวยๆแบบนี้เลยแล้วครับ นะเลขไมล์เท่าไหร่ไม่รู้ลูกค้าแต่ที่สำคัญนะครับผมยังรับประกันโครงสร้างให้เหมือนเดิมนะผมจะให้เลขไมล์สองแสน สามแสนก็แล้วแต่แต่หลักๆสำคัญนะส่วนตัวผมผมคิดว่านะครับเลขไมล์ไม่สำคัญลูกค้ารถใช้งานนะสำคัญที่สุดนะครับในการซื้อรถมือสองคือโครงสร้างเกรด A ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอันนี้คือสิ่งที่ลูกค้าต้องสบายใจที่สุดนะครับนะม็อกสติกเกอร์มอกนะครับสติกเกอร์ลมยางอยู่ครบเลยนะครับแคปเปิดได้นะลูกค้านะ แล้วก็ดูตัวโครงสร้างได้เลยนะครับ สภาพสวยๆเลย นะครับใครหาอยู่นะผมบอกเลยว่าพี่รีบมาจับรีบมาจองด้านหลังนะครับมีเบาะแคปให้นะครับเป็นเบาะหนังสีดำสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับสติกเกอร์นะครับคำเตือนอยู่ครบนะลูกค้านะตัวเม็ดโครงสร้างนะครับเม็ดอาร์คต่างๆนะครับสภาพสวยๆเลยนะครับนะผมมีรับการโครงสร้างให้นะครับเกรด A นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะมาพร้อมการันตีหลักการขายให้นะครับในส่วนของเครื่องเกียร์ให้ถึง สอง ปี สองหมื่น โลเลยครับโดยการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ให้อีก หนึ่ง ปีเต็มๆเลยลูกค้าเอาไปใช้งานได้อย่างสบายใจเลยนะครับพร้อมเป็นถ่ายของเหลวนะครับ และเก็บรายละเอียดตัวรถนะครับให้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนส่งมอบสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะสภาพสวยๆเลยครับล้อแม็กนะครับไม่มีรอยเลยลูกค้าลายเลนโซ่นะครับขอบ ยี่สิบสไตล์อเมริกาเลยนะครับ สติ๊กเกอร์ Prerunner อยู่ครบนะแต่ที่สำคัญนะช่วงล่างนะครับคันนี้ได้เป็น Super Flex Suspension แล้วเรียบร้อยนะลูกค้านะด้านหลังนะครับมีบันไดด้านหลังให้นะลูกค้านะพร้อมมือเปิดฝาท้ายนะครับแบบโครเมียมนะครับพร้อมกล้องถอยหลังบินจากโรงงานนะครับไฟเบรกตรงที่สามมีให้นะครับไม่แตกไม่ร้าวนะครับสติ๊กเกอร์นะครับ โตต้านะครับสติ๊กเกอร์ Hilux นะครับสติ๊กเกอร์นะครับ Hilux Revo อยู่ครบเลยไฟท้ายนะครับได้เป็นแบบหลอดไส้นะครับสวยๆแบบนี้นะลูกค้านะครับเป็นรูปทรงตัว บี นะครับนะ มาครับตัวแม็ก liner นะลูกค้านะด้านของเบรสนะครับ liner แบบนี้เลยนะครับไม่มีร่องรอยของการบรรทุกหนักมาให้เลยสภาพสวยๆเลยนะลูกค้านะโครงสร้างสวยๆแบบนี้เลยนะครับตัวโครงสร้างนะครับเกรด A นะลูกค้าเหมือนเดิมนะเช่นเคยนะผมยังเน้นโครงสร้างเกรด A เหมือนเดิมนะครับร่องแคปนะครับไม่มีร่องรอยการบรรทุกหนักเลยลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับนะพี่จะเน้นอะไรไม่รู้นะครับนะหรือจะสนใจเลขไมล์อะไรผมไม่สนใจเท่าไหร่นะครับผมสนใจตัวโครงสร้างพี่ เพราะว่าผมไม่อยากให้พี่นะเสียเปรียบนะครับผมนะผมพูดแบบนี้ดีกว่านะครับ นะสภาพสวยๆเลยนะครับนะสติ๊กเกอร์อยู่ครบทั้งสองฝั่งเลยนะครับช่วงล่างนะครับเดิมๆสวยๆจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับนะตัวล้อแม็กงานเลนโซ่นะครับไม่มีร่องรอยเลยนะครับนะลูกค้านะสวยๆเลยนะครับ ตัวโครงสร้างยังเหมือนเดิมนะผมเน้นโครงสร้างเป็นหลักพี่ผมไม่เน้นเลขไมล์เท่าไหร่นะครับเลขไมล์มันเป็นการใช้ใช้งานปกติพี่ถ้าได้ได้เลขไมล์น้อยๆมันก็โชคดีไปนะแต่ว่าหลักๆอะครับมันก็อยู่ตามการใช้งานอยู่แล้วนะครับนะตัวโครงสร้างนะครับ นะสำหรับใครที่สนใจนะครับผมมีบริการนะเซ็นไฟแนนซ์นะครับถึงหน้าบ้านท่านทั่วประเทศนะครับและนะครับมีบริการส่งรถถึงหน้าบ้านท่านทั่วประเทศเช่นกันเลยสำหรับลูกค้าที่ซื้อไฟแนนซ์นะครับตอนนี้นะครับสบายใจได้เลยนะครับเพราะว่านโยบายของไฟแนนซ์นะครับตอนนี้นะครับผมต้องตรวจรถทุกคันนะครับผมนะ นะจากหน่วยงานกลางนะครับซึ่งตอนนี้เรา co อยู่สามที่หลักๆนะครับหนึ่งนะครับบริษัทกรูอินสเปคชั่นนะครับสองนะครับบริษัทวันทูคาอินสเปคชั่นนะครับสามนะครับบริษัทเลมอนเนตนะครับนะพี่จะพาใครมาดูก็ได้ครับแต่ว่าผมต้องใช้นะครับ ผลการตรวจนะลูกค้านะ หนึ่งในสามของบริษัทนี้นะครับเพื่อแนบเข้าไปนะครับให้ทางไฟแนนซ์พิจารณาสินเชื่อพี่อยู่ดีนะครับเนาะ สบายใจได้เลยสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะครับไม่ต้องกังวลนะพี่ผมตรวจให้ได้เช่นกันนะครับไม่มีปัญหานะเพราะว่าผมรับประกันโครงสร้างเกรด A นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับคันนี้นะครับ Toyota Revo นะครับ สองจุดสี่ ตัว Mid นะครับ Smart Cab PRERunner นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์แปดหมื่นลูกค้ามากับราคาค่าตัวเป็นแค่ ห้าแสนเก้าพัน บาทเครดิตฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพัน นะครับมาพร้อม warranty หลังการขายเครื่องเกียร์ถึงสองปี สองหมื่น โลนะครับบริการช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้อีกหนึ่งปีเต็มๆพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับและเก็บรายละเอียดตัวรถนะครับให้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนส่งมอบสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเติมที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับหรือโทรมาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม นะครับ สอง สาม สอง ห้า แปด สอง ศูนย์ นะครับเซลเบิร์นนะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถ add บ้านเขียวจากเบอร์นี้ได้เลยนะครับพร้อมรับของแถมและ warranty หลังการขายให้แบบจุกๆไปเลยนะครับเดี๋ยวผมพาดูรอบคันเรียบร้อยนะลูกค้าเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของภายในของเจ้าคันนี้กันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรให้ลูกค้าบ้างและภายในสภาพเป็นยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของตัวภายในกันต่อหลังจากนี้ได้เลยครับผม มาครับด้านในต่อลูกค้านะครับหน้าปัดสวยๆแบบนี้เลยนะครับสีขาวนะครับตัดด้วยสีแดงนะครับตรงกลางนะครับแสดงผลแบบดิจิตอลมาให้แบบนี้เลยลูกค้าแล้วเลขไมล์อยู่เพียงแค่เก้าแปดหมื่นเก้าพันโลลูกค้านะครับมาพร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันซ้ายขวาแบบนี้เลยลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะครับผมนะด้านขวานะครับเป็นในส่วนของการเล่นหน้าจอตรงกลางนี้นะครับลูกค้านะสามารถเลื่อนดูได้นะครับในส่วนของอัตราการสิ้นเปลืองนะครับหรือนะครับตำแหน่งในการนะครับนี่ตรงนี้นะครับลูกค้าแจ้งเตือนถ้าตรงนี้เป็นสีส้มนะครับแสดงว่าตัวรถนะครับมีบางอย่างที่มีผิดมีบางอย่างที่ผิดปกตินะลูกค้าส่วนด้านซ้ายนะครับ จะเป็นในการนะครับควบคุมเครื่องเสียงนะครับและรับสายวางสายในส่วนของหน้าจอมาให้นะด้านหน้านะครับได้คอนโซลด้านหน้าสีดำนะครับสภาพสวยๆแบบนี้เลยลูกค้านะครับพร้อมเส้นโครเมียมตัวนี้นะครับเพื่อตัดความสว่างให้กับตัวรถเลยนะครับและก็มาพร้อมกับนะครับ ที่เก็บของด้านบนและด้านล่างแบบนี้เลยลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะครับนะและด้านท้ายจุดนู้นนะครับลูกค้าจะเป็นในส่วนของที่วางแก้วที่ซ่อนเอาไว้นะครับทำให้ไม่เกะกะนะครับมาไว้ดูใกล้ๆก็ได้ครับดันเข้าไปนะครับดึงออกมาแบบนี้เลยนะครับนะสภาพสวยๆเลยนะครับนะตรงกลางนะครับได้จอทัชสกรีนนะลูกค้ามาพร้อมกับระบบกล้องถอยหลังบินจากโรงงานมาให้แบบนี้เลยนะครับสภาพสวยๆเลยนะครับนะ แอร์นะครับได้เป็นแบบอนาล็อกนะครับมาพร้อมช่องชาร์จไฟให้นะครับช่อง ยู เอส บี นะครับและ เอ ยู เอ็กซ์ รองรับมาให้พร้อมเรียบร้อยเลยนะครับมาพร้อมเกียร์ manual หก speed ลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับและมาพร้อมโหมดขับขี่ถึงสองโหมดเลย Eco Mode และ Power Mode เลยนะครับนะด้านบนนะครับได้ผ้าหลังคาสีเทาลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับนะไม่มีร่องรอยการเจิมนะครับนะของหลวงพ่อที่ไหนเลยนะครับนะด้านบนนะครับมีที่วางแว่นให้นะลูกค้านะแล้วก็ในส่วนของไฟส่องสว่างด้านหน้าให้ถึงสองดวงแบบนี้เลยสติ๊กเกอร์แอร์แบ็กนะครับม่านบังแดดด้านหน้าอยู่ครบนะทางด้านนอกด้านในนะครับนะมีส่วนของกระจกมาให้ด้วยนะครับฝั่งคนขับก็เช่นกันเลยนะครับแต่ว่าของคนขับจะไม่มีส่วนของกระจกมาให้นะลูกค้านะสำหรับใครที่สนใจนะครับคันนี้เป็นในส่วนของ Toyota Revo นะครับ สองจุดสี่ ตัว Mid นะลูกค้า Prerunner นะครับ Smart Cab นะปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะครับเลขไมล์อยู่เพียงแค่ แปดหมื่นเก้าพัน โลนะครับมากับราคาเพียงแค่ แปดแสน เอ้ย สี่ ห้าแสนเก้าพัน บาทลูกค้าที่ดีๆฟรีดาวน์ผ่อนอยู่เพียง เก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับมาพร้อม warranty หลังการขายในส่วนของเครื่องเกียร์ให้ถึง สอง ปี สองหมื่น โลนะครับบริการช่วยเหลือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้อีกหนึ่งปีเต็มๆเลยนะครับพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับและเก็บรายละเอียดตัวรถครับให้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนส่งมอบสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูส่วนตัวห้องเครื่องกันบ้างลูกค้าว่ารถปียี่สิบเอ็ดเลขไมล์แปดหมื่นนะครับสภาพห้องเครื่องเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันเลยครับผม มาครับลูกค้าเรามาดูต่อในส่วนของห้องเครื่องกันเลยนะครับคันนี้นะครับได้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับหรือนะครับ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับของ Toyota Revo นะครับเป็นเครื่องยนต์ที่ใช้ในส่วนของ Toyota Revo Toyota Fortuner และ Toyota Innova ลูกค้าสภาพห้องเครื่องสวยๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของภาพโดยรวมของตัวรถกันเลยนะครับว่าสภาพห้องเครื่องเลขไมล์ แปดหมื่นเก้าพัน โลกับรถปีเอ็ดสภาพห้องเครื่องเป็นยังไงบ้างนะครับในส่วนของฝาครอบเครื่องลูกค้าอยู่ครบแบบนี้เลยนะครับโลโก้อยู่ครบนะมาจากโรงงานยังอยู่เลยนะครับตัวล็อกอยู่ทั้งสองตัวเลยนะครับนะสภาพสวยๆเลยนะครับในส่วนของฝากระโปรงด้านบนนะครับลูกค้านะเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขนะครับปั๊มโตโยต้าอยู่ครบนะลูกค้านะในส่วนของนะครับ แล้วฝากระโปรงด้านในนะครับลูกค้าไม่เคยแกะเลยนะครับนะในส่วนของ เอ บี เอส นะครับลูกค้านะสวยๆเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยตัวสายไฟไม่มีฉีกขาดไม่มีร่องรอยของหนูกัดใดๆทั้งสิ้นนะครับนะสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับใครหาอยู่ผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับในส่วนของนะครับ น็อตนะครับนะไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขเลยนะครับสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ อาคารด้านหน้านะลูกค้าสภาพสวยๆเลย นะครับ แผงจิ้งหรีดด้านหน้านะครับไม่มีแตกไม่มีร้าวนะลูกค้าสภาพเนียนๆกิ๊บๆแบบนี้เลยนะครับผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะครับใครหาอยู่นะ เพจอยู่ครบนะลูกค้านะ นะแต่ว่ามอกเขาอยู่ตรงประตูด้านหน้านะครับนะตัวหัวน็อตต่างๆนะครับประกบข้างนะครับไม่มีแตกไม่มีร้าวทั้งสองฝั่งเลยลูกค้าแล้วก็ที่สำคัญนะฝากระโปรงนะด้านบนไม่เคยแกะไม่เคยไขนะเป็นอาร์คเดิมๆจากโรงงานทั้งสองฝั่งเลยนะครับน็อตด้านในก็ไม่เคยแกะนะครับนะในส่วนของนะครับซุ้มล้อด้านบนนะครับไม่มีคราบสนิมใดๆทั้งสิ้นเลยลูกค้าสวยๆเลยนะครับนะในส่วนของนะตัวกล่องฟิวส์นะครับไม่มีร่องรอยการใช้งานหรือการขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นนะครับ คันนี้นะครับแบตเตอรี่นะครับเพิ่งเปลี่ยนวันนี้สดๆร้อนๆพี่ได้ลูกใหม่ไปเลยนะครับนะผมบอกเลยว่าไร้ความกังวลไม่ต้องกลัวกินข้าวลิงแน่นอนนะครับมาจากโรงงานอยู่ครบเลยพี่นะในส่วนของตรงนี้นะครับผมนะและที่สำคัญนะฮะสายไฟนะครับอยู่ในเทปพันสายไฟแบบนี้จากโรงงานนะครับอยู่ในสายคนแบบนี้จากโรงงานนะครับอยู่ในสายถักแบบนี้จากโรงงานเดิมๆนะครับไม่มีรอยฉีกขาดเลยและที่สำคัญมาจากโรงงานแท่งเครื่องต่างๆอยู่ครบเลยลูกค้าใครหาอยู่ผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดเลยนะครับและราคาดีมากพี่ผมบอกเลยราคา ห้าแสนเก้าพัน บาทนะผ่อน เก้าพัน นะครับสนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมมาได้เลยพี่นะน็อตนะครับ พัดลมด้านหน้านะครับมาจากโรงงานอยู่ครบทั้งสองฝั่งและตัวนะครับพัดลมด้านหน้านะลูกค้าไม่มีร่องรอยการร้าวหรือร่องรอยการแตกเลยนะครับสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับสติกเกอร์ คิว อาร์ Code อยู่ครบเลยนะครับมาจากโรงงานอยู่ครบด้านในแบบนี้เลยลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะใครหาอยู่นะพี่ต้องรีบมาจัดแล้วผมบอกเลยนะครับใครหาอยู่นะไม่เอาพลาดนั่งเลยนะในส่วนของตัวกรองอากาศนะครับนะไม่ฝาครอบไม่มีร่องรอยการขีดข่วนนะครับสายไฟนะครับไม่มีร่องรอยการฉีกขาดใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับแล้วก็ห้องเครื่องด้านล่างนะครับไม่มีคราบน้ำมันใดๆทั้งสิ้นเลยลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมบอกเลยใครหาอยู่รีบมาจับรีบมาจองพี่นะครับของแบบนี้นะครับไม่ได้มาบ่อยๆแล้วที่สำคัญราคา ห้าแสนเก้าพัน เนี่ยพี่ได้ตัวรถสีขาวด้วยนะปียี่สิบเอ็ดด้วยนะตัวรถอ่ะนะครับ แผ่นกันความร้อนด้านบนอยู่ให้นะลูกค้านะแล้วก็นะสติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์ด้านบนอยู่ครบนะครับลูกค้านะเม็ดอาร์คเดิมๆข้างบนนะครับจากโรงงานแบบนี้เลยครับในส่วนของฝากระโปรงนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับคันนี้เป็นในส่วนของ Toyota Revo นะครับ สองจุดสี่ ตัว Mid นะครับผมนะ Smart Cab PRERUNNER นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับเป็นเกียร์ manual นะครับตัวรถสีขาวลูกค้ามากับราคาเพียงแค่ ห้าแสนเก้าพัน บาทนะครับเครดิตฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพัน นะครับมาพร้อม warranty หลังการขายส่งของเครื่องเกียร์ให้ถึง สอง ปี สองหมื่น โลนะครับบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้ หนึ่ง ปีเต็มๆพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับและเก็บรายละเอียดตัวรถนะครับให้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก่อนส่งมอบสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับนะเป็นไงกันบ้างสำหรับห้องเครื่องผมบอกเลยว่าใครหาอยู่ไม่ควรพลาดพี่ราคา ห้าแสนเก้าพัน บาทมาพร้อมล้อแม็กลายเลนโซ่ขอบ ยี่สิบ หนึ่งชุดแบบนี้เลยนะครับผม เป็นไงบ้างครับลูกค้ากับการรีวิวทุกซอกทุกมุมของ Toyota Revo สองจุดสี่ ตัว Mid นะครับสีขาวคันนี้นะครับนะสำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ที่ผมโทรทิ้งเอาไว้ด้านล่างได้เลยนะครับนะสำหรับวันนี้ครับผมนะใครที่หาอยู่นะครับไม่ควรพลาดเลยนะครับสำหรับ Toyota Revo นะครับลูกค้า สองจุดสี่ ตัว Mid นะครับผมนะ Smart Cab PRERunner นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด สีขาวคันนี้นะครับราคาเพียงแค่ ห้าแสนเก้าพัน บาทลูกค้าเครดิตฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพัน นะครับผมนะมาพร้อม warranty หลังการขายในส่วนของเครื่องเกียร์ให้ถึง สอง ปี สองหมื่น โลนะครับบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้อีก หนึ่ง ปีเต็มๆนะครับพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับพี่และเก็บรายละเอียดตัวรถนะครับให้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก่อนส่งมอบให้สำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับผมนะสำหรับใครที่สนใจนะครับผมนะครับ มี warranty หลังการขายให้ลูกค้าอย่างที่ผมแจ้งข้างต้นเลยนะครับ และนะครับที่สำคัญนะครับ ใครที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ผมทิ้งเอาไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมนะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ผมเซอร์เบิร์นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อดัน engagement ของตัวคลิปนะครับให้ไปขึ้นในหน้าบ้านแดงของลูกค้าที่กำลังหารถไปใช้งานอยู่นะครับนะสำหรับวันนี้นะครับผมนะครับใครที่สนใจนะครับคันนี้นะ Toyota Revo สองจุดสี่ ตัว Mid นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับราคาอยู่ที่แค่ห้าแสนเก้าพัน บาทนะครับผมนะเครดิตที่ฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพัน นะครับสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ หรือโทรมาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สอง สาม สอง ห้า แปด สอง ศูนย์ นะครับ เซลเบิร์นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถ add บ้านเขียวจากเบอร์นี้ได้เลยนะครับผมนะสำหรับวันนี้ผมเซลเบิร์นต้องลาไปก่อนนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ